สวัสดีครับผมวันนี้นะครับ PrePlay นะครับจะแนะนำ LED Floodlight นะครับในราคา เก้าสิบเก้า บาทนะครับ สวัสดีครับผมวันนี้นะครับ พีรีวิวนะครับจะมารีวิวนะครับตัว LED Floodlight นะครับเป็น ห้าสิบ วัตต์นะครับผมแล้วก็ตัวนี้นะครับมีหลอดไฟอยู่ สาม สีนะครับก็คือสีเขียวสีแดงแล้วก็สีน้ำเงินนะครับนี่เลยครับผม นี่นะครับ ผมสั่งใน Shopee ราคา เก้าสิบเก้า บาทนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูว่ามันมีคุณภาพยังไงบ้างนะครับ อย่างน้อยก็คือ ผ่านมาตรฐานมอกอยู่นะครับผมนี่นะครับ นี่นะครับจำหน่ายคือในไทยนั่นแหละครับผู้ผลิตก็คือ อาจจะผลิตมาจากที่อื่นนะครับแต่นำเข้าอาจจะ นี่ครับเมืองไทยนำเข้าครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่ามีอะไรบ้างครับ ถ้าผมพูดผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ ผมจะแกะเลยนะครับว่ามีอะไรบ้าง นะครับ สามารถควบคุมผ่านรีโมทได้นะครับผมรีโมทนี้มันก็จะมีอินฟราเรดนะครับอยู่ตรงนี้นี่นะครับ เราสามารถปรับแสงได้นะครับ นะครับ นี่นะครับผม นี่เลย รีโมทนะครับ หลอดไฟนะครับมีทั้งหมด ให้ดูครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบก็เป็นห้าสิบดวงครับผม มีอยู่ห้าสิบดวงนะครับนี่แหละครับอันนี้สายไฟนะครับผม นี่นะครับให้ดูใกล้นะครับ หลอดไฟ ราคา เก้าสิบเก้า บาทครับผม นี่เลย แล้วก็ด้านข้างพลาสติกอาจจะอาจจะแบบว่าเราต้องเราต้อง ให้มันบังคับง่ายๆนิดนึงครับพลาสติกอ่อนนี่ครับมันจะให้เราเอาตั้งตั้งได้ครับผมนี่ตั้งแบบนี้ครับแล้วก็สายไฟออกมา นี่ครับ นี่เลย เดี๋ยวผมจะขอ เสียบปลั๊กไฟก่อนนะครับเพื่อจะให้ดูว่ามันใช้งานได้ปกติไหม ผมว่าผมเพิ่งผมก็เพิ่งได้มาวันนี้แหละครับผม นี่นะครับ นี่นะครับ แสบตามากนะครับสว่างดีจริงๆครับผม เดี๋ยวผมใช้รีโมทก่อนนะครับสมมติ ผมจะอันนี้ผมขอปิดไฟก่อนนะครับ อันนี้ผมจะปิดครับ เดี๋ยวขอปิดก่อนนะครับ ออนครับ ผมจะเอาสี ตรงนี้นะครับสีเหลืองครับ นี่คือสีเหลืองนะครับผม ผมจะเอาสีส้มครับ สี นี่ครับฟ้า แล้วก็ส้ม แสบตาดีมากเลยครับสีคือแสบมากเลยครับผม รู้สึกว่ามันโอเคอันนี้สีเขียวนะครับ สีเขียวครับผม นี่ครับ เดี๋ยวผมขอปิดสักครู่นะครับ เดี๋ยวผมขอขยับไปไว้ตรงด้านหลังนะครับ ว่าเป็นไงบ้าง ถ้าเราเอาไปส่องห้องเราครับ ส่องไฟครับผมดูนะครับ นี่ครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ สวยงามมากเลยครับผม นี่นะครับ สมมติผมจะสั่งเป็นสีชมพูนะครับ ชมพู ครับ นี่ครับผม ในกล้องอาจจะเป็นคลื่นนะครับ แต่จริงๆมันไม่ได้เป็นคลื่นนะครับ มันจะเป็นเพราะว่าหลอดไฟจริงๆมันไม่มีคลื่นครับ แต่ในกล้องมันถ่ายมาเป็น ประมาณแบบ หกสิบ เฮิร์ตซ์นี่ครับ หรือว่า สามสิบ เฮิร์ตซ์ครับ ผมไปตั้งค่ากล้องนะครับเป็น ยี่สิบห้า เฟรมนะครับเลยทำให้เห็นสีจริงๆนะครับ นี่ครับ จริงๆก็เป็นแบบนี้นะครับ ตามที่ในรูปเลยครับ ตามในวิดีโอเลยนะครับ ผมจะปรับเป็นสีอันนี้สีนะครับ โอ้สวยงามมากนะครับ เวลาเรา เอาไปส่องอะไรครับนี่ อันนี้สีเหลืองนะครับ อันนี้สีเหลือง อันนี้ สีแดง อันนี้สีม่วงครับ สีม่วง แล้วก็สีน้ำเงิน สีเขียวครับ มันจะมีหลอดของมันครับ เห็นไหมครับ สีเขียวออกสามหลอดครับ สีน้ำเงินออกสี่หลอดครับ สีแดงออกสามหลอดครับ สมมติผมเอาสีส้มนะครับ นี่ครับ ส้มก็มันจะบวกกันครับ ตามแม่สีสีขาวครับ สีขาวคือทุกสีบวกกันก็จะเป็นสีฟ้าฟ้า แต่ในวิดีโอเป็นสีฟ้า แต่ในความเป็นจริงคือเป็นสีขาวเลยนะครับ อันนี้เป็นแฟกครับ ครับ มันมีให้ปรับเยอะครับผม นี่ครับ บางทีในวิดีโออาจจะไม่ค่อย เห็นชัดเท่าไหร่นะครับ แต่จริงๆมันสวยอยู่นะครับ คือว่า เก้าสิบเก้า บาทนี้คือว่าคุ้มค่า แบบ คุ้มคุ้มค่าราคาแน่นอนครับผม นี่ สีน้ำเงินนะครับ นี่เลยครับ นี่ครับหน้ากล่องมันจะมีรีโมทมีอะไรให้เราเรียบร้อยนะครับ นี่เลยนะครับ ครับผม เพื่อนๆก็ลองไปหาซื้อได้ครับผม เวลาเราปิดเราก็ปิดได้นะครับผม เพื่อนๆก็ลองไปหาซื้อได้นะครับนี่ หลอดไฟนะครับ ผมว่ามันรู้สึกรู้สึกโอเคมากครับกับราคากับราคา เก้าสิบเก้า บาท ผมว่า คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนครับกับที่เสียไปครับ แต่ไม่รู้ว่าระยะเวลามันใช้ได้งานเท่าไหร่ แต่บอกว่า ไอ พี หกเจ็ด กันน้ำได้นิดหน่อยครับผม อาจจะราคา เก้าสิบเก้า บาทเราก็เราก็ไม่ได้ซีเรียสมากนะครับ ขอให้ไฟมันติด เพราะว่าผมจะเอามาจัดในห้องครับผม แต่มีรีโมทก็ถือว่า คุ้มค่าราคาแค่รีโมทนี้ก็โอเคมากครับสำหรับการใช้งานครับสำหรับผมนะครับผมจะทดลองการใช้งานมาสัก สองถึงสาม ชั่วโมงที่แล้วนะครับผมแกะกล่องอีกกล่องหนึ่งครับผมรู้สึกว่าใช้งานดีครับแต่ความร้อนอาจจะร้อนง่ายเพราะว่ามันเป็น body แบบว่าเป็นเหล็กเป็นโลหะเป็นสังกะสีอะไรหรือเปล่านะครับมันทำให้มันร้อนง่ายครับผมแต่โดยรวมผมใช้มา ราคานี้ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนครับสำหรับผมนะครับก็ขอขอบคุณนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง PrePlay ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ